ค่ะที่พัทลุงนะคะมีเหตุการณ์ที่ตำรวจพัทลุงก็เร่งไล่ล่าคนร้ายสองคนก่อเหตุอุกอาจนะคะขี่มอเตอร์ไซค์ไปยิงสทค่ะตัวสทเนี่ยบาดเจ็บแต่ว่าลูกน้องเสียชีวิตนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าค่ะคุณผู้ชมทางตำรวจสภ.ปากพยูนจังหวัดพัทลุงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะเป็นจุดรับซื้อน้ำยางพาราสดตำบลดอนทรายอำเภอปากพยูน ในที่เกิดเหตุเนี่ยก็เจอรอยเลือดแล้วก็มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่หนึ่งนัดมีปืนขนาดจุดสามแปดหนึ่งกระบอกนะคะตำรวจก็เก็บหลักฐานไปส่วนผู้บาดเจ็บเจ้าหน้าที่เร่งนำส่งโรงพยาบาลทั้งสองรายแต่ว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตหนึ่งรายนะคะซึ่งภรรยาของทางสทค่ะคุณออนอุมาเป็นภรรยาของคุณพงธนาพรหมคงหรือว่าสทแทนซึ่งเป็นสทเขตเทศบาลตำบลดอนทรายเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุขณะที่สามีพร้อมลูกน้องชื่อในการอายุห้าสิบสองปีซึ่งเสียชีวิตกำลังรับซื้อน้ำยางพาราอยู่หน้าบ้านตอนนั้นเนี่ยคนร้ายเข้ามายิงแล้วในการพยายามร้องตะโกนแล้วก็บังร่างสามีก่อนจะล้มลงนะคะแล้วสามีเนี่ยยิงสวนไปถูกคนร้ายทั้งสองคนบาดเจ็บส่วนนายมอนอายุหกสิบปีพ่อสทแทนที่บาดเจ็บเนี่ยบอกว่าลูกชายก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังนะคะก็ไม่มีปัญหาความขัดแย้งกับใครก็เลยไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไรค่ะล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็เร่งติดตามจับกุมสองคนร้ายอายุ
รายการเลย
สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนะคะก็มีเบาะแสว่าหลบหนีไปยังอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาพื้นที่รอยต่ออำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงค่ะ